ปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนนะครับหรือว่า PM 2.5 ที่ตัวเมืองหนองคายยังคงพุ่งสูงต่อเนื่องนะครับติดต่อกันเป็นวันที่ 3 สูงถึง 87 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพทำสถิติสูงสุดในประเทศอีก 1 วันครับ สถานการณ์และคุณภาพอากาศประเทศไทยนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ ของกรมควบคุมมลพิษนะครับที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณสวนสาธารณะหนองถิ่นตำบลมีชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พบว่ามีปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 มีค่าสูงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 คือมีค่าสูงถึง 87 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรทำสถิติสูงสุดในประเทศติดต่อกันอีก 1 วัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อวานนี้ 1.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพ นอกจากนี้นะครับยังพบปริมาณฝุ่นละออง PM 10 มีค่าสูงถึง 142 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของเมื่อวานนี้ 4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นกัน ค่าดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่า AQI นะครับหรือว่ารายงานข้อมูลคุณภาพอากาศในภาพรวม ที่ประกอบด้วยมลพิษทางอากาศ 6 ชนิด มีค่าสูงถึง 213 ซึ่งประชาชนทั่วไปและกลุ่มเสี่ยงเนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะครับกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภท หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง หรือว่าใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองนะครับหากมีความจำเป็นต้องออกนอกเคหสถานครับ
ขณะที่สภาพอากาศบริเวณสวนสาธารณะหนองถิ่นตำบลมีชัย ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายค่ะ พบว่ามีฝุ่นควันปกคลุมบางๆ มีลมพัดเบาๆเป็นช่วงๆค่ะ เช่นเดียวกันกับสภาพในตัวเมืองหนองคายและพื้นที่โดยรอบ สภาพอากาศพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็มีฝุ่นควันปกคลุมบางๆ แต่ที่มองเห็นได้ชัดเจนกว่า 2 วันก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงเหนือลำน้ำโขง พบว่ามีฝุ่นควันปกคลุมหนาแน่นกว่าวันที่ผ่านมา มองเห็นได้อย่างชัดเจน ตลอดลำแม่น้ำโขงโอ้โหพี่อุ้ยดูสิคะ
ครับ
รวมถึงริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยและฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เราก็จะเห็นบางจุดนะคะ มีฝุ่นควันหนาแน่นกว่าฝั่งไทยเลยค่ะ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน จนทำให้มองเห็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้ไม่ชัดเจนค่ะ ซึ่งฝุ่นควันที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 สูงค่ะ ส่วนหนึ่งมาจากการก่อสร้างแล้วก็การเผาในพื้นที่ค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะถูกลมพัดมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจังหวัดหนองคายมีลักษณะเป็นแอ่งค่ะ ฝุ่นละอองถูกพัดมารวมตัวกันจนมีปริมาณสูงค่ะ